อยู่ในห้องร้อนคักออกมาไคแหน่แต่ว่าก็มีลมว่ะ เวลาสองทุ่ม ย่างกลับบ้านจ้า ติดติดติดลบติดลบสี่เด้นี่ ติดลบสามลบสี่เด้นี่ กำลังย่างเมียบ้านจ้ะเลิกงานสองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งก็ประมาณนี้ <laughs> สี่ทุ่มตะเวนทันได้ตกดินนะพี่น้องสี่ทุ่มตะเวนทันได้ตกดิน บรรยากาศบรรยากาศ